สวัสดีครับ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆมายำเบ็ดปลาไหลครับผม ไม่ได้ถ่ายตอนใส่ครับผม ก็ มันเป็นหมายเก่าด้วยครับ ยังไม่ใช่หมายใหม่ครับผม เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะหาหมายใหม่ครับผม เดี๋ยวเราลองไปเดินดูครับ ว่าจะมีปลาไหลกินเบ็ดบ้างหรือเปล่าครับผม ไปครับ หมายเก่าครับผม ครับ ใส่ไว้ตรง นี้รูครับ ทางนู้นรกมากเลยครับผม ใส่ไว้ได้สองรูครับ แล้วก็ใส่แถบนี้ไว้ด้วยครับ ก็ลองมาใส่ทิ้งดูครับผม เผื่อจะได้ผัดเผ็ดสักตัวสองตัวครับ แล้วก็ นู้นใส่ ที่อื่นไว้อีกครับผมสองรูครับ เหมือนจะทำงานครับผม ทำงานจริงด้วยครับดึงเชือกเข้าไปครับผม จะได้ตัวหรือเปล่าครับผม จะเจอตัวใหญ่ๆสักตัวครับ โอ้อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับโอ้อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับผม มีสู้ครับมีสู้ครับ โอ้ ดึงแรงอยู่ครับ ดึงแรงอยู่ครับ โอ้ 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 มาดูชมหน้าสิ อู้อู้ตัวใหญ่ครับ อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่อยู่ครับ มาแล้วครับมาแล้ว อืม ครับรูนี้ก็กินครับผมดึงเชือกครับ ครับมาใส่ไว้เหมืองข้างนอกครับผม ครับ ลองเดินดูแล้วครับเจอรูเดียวครับผมรูนี้ครับ แล้วก็ใส่ทิ้งไว้ตรงนู้นอีกครับผม ลองมาดูครับ อยู่ครับผมอยู่ครับ อยู่ครับอู้ตัวสวยครับผม นอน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  อ่า ครับผม สรุปแล้วครับใส่หมายเก่าทิ้งไว้ครับผม ยังพอได้กินครับพอได้ผัดเผ็ดครับผมได้มาสองตัวครับ ตัวใหญ่อยู่ครับผม นี่ครับ พอได้ผัดเผ็ดเลยครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าครับผม ต้องหาหมายใหม่ครับ แล้วก็คนมาเล่นซ้ำกันเยอะด้วยครับผม ก็ได้สองตัวก็พอผัดเผ็ดแล้วครับหมานอยู่ครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ